Free Time พาฟิน จะพาทุกๆคนไปทานอาหารบุฟเฟ่ต์กันที่ NOVOTEL Bangkok สุขุมวิท 20 กันค่ะ เรามาทานกันวันอาทิตย์ช่วงเวลาเที่ยงถึงบ่าย 3 โมงนะคะ ราคาตามป้ายนี้เลย แต่เรามีสปอนเซอร์ให้มาทานฟรี ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เมื่อมาถึงก็กดลิฟต์ขึ้นมาชั้น 7 เลยค่ะ ใครสนใจต้องโทรมาจองก่อนนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าเมนูอาหารในราคา 1,200 กว่าบาท มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง จะเห็นได้ว่ามีลายอาหารนานาชาติให้เราทานมากมายเลยค่ะ ไปค่ะ ไปสำรวจกันต่อ ในส่วนตรงนี้สามารถให้เขากริลและไปเสิร์ฟที่โต๊ะได้เลยค่ะ ยังไม่พอยังมีมุมก๋วยเตี๋ยวให้เราทานด้วยค่ะ และมุมถัดมาเป็นมุมของหวาน ซึ่งน่าจะเป็นมุมโปรดของใครหลายๆคนเลยค่ะ ยังไม่จบกับมุมของหวานค่ะ มาต่อกันไอศครีม แล้วก็มีฟองดูด้วยนะ ในโซนถัดไปก็จะเป็นเมนูซีฟู้ดค่ะ มุมตรงนี้หยิบเลือกได้เลยนะคะ มีทั้งหอยกุ้งปู และน้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดๆค่ะ โซนถัดมามาในมุมของอาหารญี่ปุ่นกันบ้างค่ะ ปลาดิบซูชิ ซาซิมิมีหมด ตามมาติดๆก็เป็นโซนสลัดบาร์ค่ะ มาถึงโซนตำยำกันบ้างค่ะ รสชาติก็จะเป็นแบบกลางๆนะคะ ถ้าใครสายแซ่บอาจจะยังไม่ถูกใจเท่าไหร่ เมื่อเดินตักอาหารกันอยู่สักพัก ก็ได้เวลารับประทานกันแล้วค่ะ
มีเดียมเลย เนี่ย ลองชิมก่อน
สำหรับมื้อนี้อิ่มพุงแตกไปเลยจ้า ใครสนใจจะตามรอยก็ตามมาได้เลยนะ และสุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย